นี้50-60หรือไม่อ้าว ใครอะเซฟเหรอ
โอ้
อุ้ย
ว่าไง
อุ้ยหล่ออะ แล้วอยู่ดีเดินมาเจอ cutscene ตอนกลางวันงง
ฮะ คุณยังไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ฉันอย่างนั้นเหรอ แปลว่าฉันยังไม่เคยให้คุณดูละสิ
ใช่ใช่ แสดงว่าสนใจพวกแบบเครื่องยนต์แล้วก็ชอบมอเตอร์ไซค์เลยนะเฮ้ย
บางครั้งหลังพระอาทิตย์ตก
เดี๋ยว
ฉันก็เอามันออกไปขับข้างนอกหมู่บ้าน
แล้วอยู่ดีภาพก็กลายเป็นถูกไปย้อมด้วยสีม่วง
มันไม่มีอะไรเลยนอกจากถนนยาวๆโล่งๆ และแสงสลัวๆจากเมือง
นี้ไปด้วยได้ไหม
ถ้าฉันมีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง
<laughs> ขอซ้อนได้หรือเปล่า
ฉันจะออกไปอยู่ตัวคนเดียว ในเมือง
อ้าว
มันจะมีแค่ฉันกับมอเตอร์ไซค์ของฉันเท่านั้น
อ้าวไม่อยากอยู่ที่นี่หรอ อ๋อไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่นั่น
เฮ้ย บางทีฉันอาจจะพาคุณไปขับรถเล่นก็ได้นะ
เฮ้ย อยู่ดีก็ผมยาวเป็นคนสวยขึ้นมา ฟังดูน่าสนุกดีนะไม่เป็นไรมันดูเป็นความคิดที่มันแย่ตรงไหนแย่ตรงไหนก่อนฉันไม่กลัวอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์อะตัวจริงฉันก็ไม่กลัว <laughs> ฟังดูน่าสนุกดีนี่
ตกแต่งห้องใหม่เหรอ โอ้เยี่ยม ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ฉันติดโป
อ้าวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กลับมาพูดให้จบก่อน <laughs> ก็เห็นในซับมันขึ้นแค่เยี่ยมก็นึกว่าจะไม่ได้พูดเยอะกว่านั้นนะ เซฟกลับมาพูดให้จบก่อน